เจอประโยคภาษาเกาหลีลงท้ายแบบนี้คืออะไรคะคุณพี่ไปเล่าให้ฟัง
เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับเขมโคเรียนะคะ
อันแรกถ้าลงท้ายด้วยจ่า จ่าฮาจ่าจ่าแบบนี้นะคะ แปลว่าทำอะไรอะไรกันเถอะ เช่น우리 같이 가자น้องเขาจะอยู่กับคำกริยานะคะ우리เรา같이ด้วยกัน 가자ก็คือไป เราเนี่ยไปด้วยกันเถอะ เป็นแบบไม่สุภาพนะ ใช้กับเพื่อนที่แบบสนิทได้ค่ะ우리 같이 가자 우리 같이 가자เราไปด้วยกันเถอะ 이제 시작하자 이제คือตอนนี้ คราวนี้ ตั้งแต่นี้ 시작하자เริ่มต้นกันเถอะ 이제 시작하자 점심을 먹자 점심แปลว่ามื้อกลางวันใช่ไหมคะ점심을 먹자กินข้าวกันเถอะกินข้าวกันนะคะ ดังนั้นถ้าลงท้ายด้วยจาเนี่ยให้รู้ไว้ว่าไม่สุภาพนะ แต่แสดงออกถึงความสนิทสนมของผู้ใช้งานได้ค่ะ ถ้าเราใช้กับเพื่อนเนี่ยก็คือรู้เลยว่าสนิทกันเพราะว่าไม่สุภาพเนาะ แปลว่าไปกันเถอะทำกันเถอะ กันเถอะนั่นเอง แบบที่2อึบชิดะหรือพี่อึบชิดะ อันนี้แปลว่ากันเถอะเหมือนกัน แต่จะมีความสุภาพขึ้นนิดนึง แต่ว่าใช้กับผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่ดีนะคะ แบบไปใช้กับเพื่อนร่วมงาน อยู่แบบ อันนี้เดียวกัน โตเหมือนกัน ก็คือสุภาพขึ้นมานิดนึง สุภาพกว่าอันเมื่อกี้นะ เช่น 내일 만납시다 내일 พรุ่งนี้ 만납시다 เจอกันเถอะ 내일 만납시다 พรุ่งนี้เจอกันเถอะ 여기를 청소합시다 여기를 ที่นี่ 청소합시다 ทำความสะอาดกันเถอะ 여기를 청소합시다 자, 다음 주에 회의를 합시다. 다음 주 ก็คือสัปดาห์ถัดไป 회의 คือการประชุมค่ะ 합시다 ทำกันเถอะ 다음 주에 회의를 합시다 เนี่ย วีคหน้าประชุมกันเถอะ เฮ้ย ประชุมเป็นสัปดาห์เหรอ <laughs> ดังนั้นพี่อุปจิดานะคะ แปลว่ากันเถอะที่สุภาพขึ้นมานิดนึง ถัดไป จีมา จีมานะคะ แปลว่าอย่าแบบไม่สุเลย ไม่สุภาพนะคะ ใช้กับเพื่อนได้แหละ ไม่ได้เป็นคำหยาบนะ แค่ไม่สุภาพเฉยๆ ไม่มีค่ะ ไม่มีครับเฉยๆ อ่ะ จีมา แปลว่าอย่า เช่น นึจีมา นึจีมา อย่าสาย ขอร้อง อย่าสาย อุลจีมา อุลจีมา อย่าร้องไห้นะตีนะ อุลจีมา เห็นไหม อย่าร้องไห้ อิจีมา อิคำนี้แปลว่าลืม อิจีมา อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ แบบนี้นะ อิจิมา ดังนั้นถ้าตามท้ายด้วยจิมา แปลว่าอย่านั่นเอง ถัดมาสิ เนโย เนโย แปลว่าอะไร จังเลยนะคะ จังเลยนะ จัง น่ารักจัง แบบนี้ทำให้ประโยคนุ่มลง เช่น 경치가 정말 아름답네요. 경치 วิวทิวทัศน์ 정말 จริงๆ 아름답네요 งดงามนะคะ 경치가 정말 아름답네요. 경치가 정말 아름답네요. เฮ้ย วิวสวยจริงๆนะเนี่ยนะคะ เห็นไหม วิวสวยจังเลยนะคะ 음식이 정말 맛있네요.
음식 อาหาร 정말 จริงๆ 맛있네요 เขียนว่า 맛있네요 ออกเสียงเป็น 맛있네요 นะคะ เสียงนุ่มลงนิดหนึ่ง 음식이 정말 맛있네요 อาหารอร่อยจริงๆเลย 날씨가 정말 좋네요. 날씨 อากาศ 정말 จริงๆ 좋네요 ดี 날씨가 정말 좋네요 อากาศดีจังเลยนะ แบบนี้ค่ะ ถัดมาลงท้ายด้วยจิ จิจะให้ความหมายว่าใช่ไหม ใช่ป่ะ คนพูดและคนฟังได้รับข้อมูลเดียวกันหรือทราบข้อมูลเดียวกันอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นคนพูดเนี่ยก็จะพูดได้ว่ามันใช่ไหมใช่ไหมแก คิดว่าคนตอบต้องตอบว่าใช่แน่ อย่างเช่นเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันอากาศดีเหมือนกัน อากาศดีเนาะ ก็บอกโอ้ใช่ เนี่ยแบบนี้ 자, 오늘 날씨 좋지? 오늘 날씨 좋지? นะคะ 오늘 วันนี้ 날씨 อากาศ 좋지? ดีใช่ปะแก มันเลิศเนาะเงี้ย 오늘 날씨 좋지? อากาศดีเนาะ 너도 같이 갈 거지? ไม่มี 같이 เติมเองนะคะ 너도 เธอก็ 갈 거지 จะไปใช่ปะ 너도 갈 거지 ไหมแกก็จะไปใช่ไหม 이거 재미있지? 이거 อันนี้เนี่ย 재미있지 สนุกใช่ไหม อันนี้สนุกใช่ปะ ดังนั้นลงท้ายด้วยจิเป็นแบบไม่สุภาพนะคะ ถามว่าใช่ไหม ใช่ปะ นั่นเอง แบบที่6เจอบ่อยเหมือนกันเป็นโจ โจคำนี้มาจากคำว่า จีบวกโยใช่ไหม โจ จิโอ จิโอ เป็นสุภาพและอันนี้สุภาพค่ะ ช้า ความหมายเหมือนกันเลยคือ ใช่ไหม ใช่ปะ แต่เป็นแบบสุภาพขึ้น 오늘 날씨 좋죠. 오늘 วันนี้ 날씨 อากาศ 좋죠 ดีใช่ไหมคะ 오늘 날씨 좋죠 วันนี้อากาศดีใช่ไหมคะ อากาศเลิศเนาะ อากาศดีมาก 다 같이 가죠 다 คือทั้งหมดใช่ไหม เขียนขยับมานิดนึงนะ 같이 ด้วยกัน 가죠 ไปด้วยกันทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ 다 같이 가죠 นะคะ 이거 재미있죠 이거 คืออันนี้ 재미있죠 สนุกใช่ไหมคะ สุภาพขึ้น ลงท้ายด้วยโจนะ อันเนี้ยโจมาจากคำว่า จีโอ จีโอ โจ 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 สุภาพ ถัดไปสิเธอ ลงท้ายด้วยเซโย แปลว่ากรุณา เชิญก็ได้ บางทีใช้ในเคสของคำสั่งก็ได้ อยู่ที่น้ำเสียงแล้วก็จุดประสงค์ของคำในประโยคนะคะ อันนี้เป็นการเชิญละ 자, 여기 앉으세요 ไม่ใช่สุภาพธรรมดานะ ยกย่องคู่สนทนาด้วย 여기 앉으세요. 여기 แปลว่าที่นี่ 앉으세요 เชิญนั่งที่นี่นะคะ 여기 앉으세요 라고 했어요. 여기 앉으세요 หรือ 이 책을 읽으세요 กรุณาทำไมคะ อ่าน 이 책 หนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้อ่านสิคะนะคะ 이 책을 읽으세요 อ่านเล่มนี้สิ 물을 마시세요. 물을 마시세요 ดื่มน้ำสิคะ นะคะ เขาลงกันเป็นชิกซาสีหรือเปล่า โอเค อันถัดมา โชโย ลงท้ายด้วยโชโยนะคะ แปลว่าอะไรอะไรให้หน่อย คำว่าโชโยเนี่ยมาจากคำว่าชูดาที่แปลว่าให้ แต่พอลงท้ายว่าโชโยเนี่ยเป็นการขอเขาว่า เฮ้ยทำนี้ให้หน่อย ทำอันนี้ให้เราหน่อยนะคะ โทวาโชโย ช่วยหน่อย ช่วยฉันหน่อยนะคะ โทวาโชโย ถัดมา 이거 좀 가져다 줘요 이거 สิ่งนี้ 좀 นิดนึง 가져다 줘요 เอามาให้หน่อย 가져다 ก็คือเอา มี ครอบครอง พก 줘요 ให้เอามาให้เราดินะคะ 이거 좀 가져다 줘요 ถัดมา 문을 열어줘요 문 แปลว่าประตูใช่ไหม 열어줘요 เปิดให้หน่อยค่ะ 문을 열어줘요 เปิดประตูให้หน่อย ดังนั้นเห็นเขาลงท้ายว่า 줘요 줘요 주세요 แปลว่าทำอะไรอะไรให้หน่อยนั่นเองค่ะ ถัดมาสิ เธอลองหรือยัง ลอง ถ้าลงท้ายด้วยคำว่ามอมอมอ 봐요 봐요 จริงคำว่า 봐요 เนี่ยแปลว่าดูใช่ไหมดู ทีนี้มันพอมันเป็นไวยากรณ์เนี่ยน้องก็จริงๆมันเขามีการผันไวยากรณ์เนาะ แต่ให้สังเกตนะคะ ถ้าคำว่า 봐요 อยู่ตามหลังคำกริยา เช่น อันนี้ 읽어봐요 แปลว่า อ่าน ดู เห็นไหม ให้ความหมายว่าลองทำอะไรบางอย่างดูนั่นเองค่ะ น้องเขาจะอยู่ข้างหลังคำกริยานะ 이 책을 한번 읽어봐요. 이 책 หนังสือเล่มนี้ 한번 สักหนึ่งครั้ง 읽어봐요 ลองอ่านดู 이 책을 한번 읽어봐요 นะคะ 다음 저 영화를 봐봐요. 저แปลว่าโน้นนะ โน้นนะคะ 영화 หนังเรื่องนั้นเนี่ย 봐봐요 เฮ้ยเดี๋ยวลองดูหนังเรื่องนู้นดิ ไปลองดูหนังเรื่องนู้นสิ นี่ ถัดมา 이 노래를 들어봐요 ลองทำไมคะ 이 노래 เพลงนี้ 들어 ฟัง 봐요 ลองฟังเพลงนี้ดูสิแกมันเลิศนะ เนะ ดังนั้นถ้าลงท้ายด้วย 봐요 นะ เราสังเกตได้เลยว่าแปลว่าลองทำดูสิ ก็ได้เหมือนกัน จ้าแบบที่10ที่เราได้เจอบ่อยนะคะ คือ 을걸 을걸 เป็นการคาดเดาแบบ เฮ้ย คงจะเป็นแบบนั้นมั้ง อุ๊ย มันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะมั้ง แบบนี้นะคะ เช่น 그 사람은 벌써 갔을걸 แบบนี้ คือ사람 แปลว่าคนคนนั้น 벌써 แล้ว 갔을걸 น่าจะคงจะไปแล้วแหละ คือ사람은 คนคนนั้นเนี่ย 벌써 갔을걸 คนคนนั้นน่าจะไปแล้วมั้ง คาดเดาค่ะ หรือ 오늘은 날씨가 좋을걸 นะคะ 오늘 วันนี้ 날씨 อากาศ 좋을 걸 ก็คือวันนี้น่าจะอากาศดีมั้ง ยังไม่รู้ไง ยังไม่ได้ออกไปนะคะ แต่คิดว่าเดาว่าน่าจะดีนะ 오늘은 날씨가 좋을 걸 นี่นะ วันนี้เนี่ยอากาศน่าจะดีนะ 친구는 집에 있을걸 친구 เพื่อน 집 ก็คือบ้าน 있을걸 น่าจะอยู่ที่บ้านนะเพื่อนนะ แบบนี้นะคะ ดังนั้นทั้งหมดนี้เป็นการคาดเดา แบบไม่สุภาพ ถ้าจะสุภาพใส่โยเข้าไปเป็น 핵을걸요 แบบนี้เช่น 갔을걸요 좋을걸요 있을걸요 แบบนี้นะคะการคาดเดาเนาะคงจะอย่างนั้นนะมั้งแบบนี้นะคะโอเค อันนี้คือทั้ง 10 รูปแบบการลงท้ายประโยคที่เธอจะได้เห็นบ่อยๆ แน่ๆ และเธอจะได้ลองใช้นะคะ อย่างน้อยตอนนี้เราก็ดูออกแล้วว่า อันไหนให้ความหมายว่าอะไร แล้วก็สุภาพหรือไม่สุภาพนะคะ